สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับนายจุ้ยหากินมาอีสานบ้านทุ่งครับ วันนี้มาใส่บ่วงครับ ก็หากินหาอยู่คือเก่าครับ นะครับใส่บ่วงหนูครับ สถานที่ครับ สถานที่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับใส่มาแล้วประมาณสัก สามสิบหลังน่าจะได้อยู่ครับ ก็มาดูครับ รอยหนูรอยทางหนูครับ นี่ครับบ่วง นี่ครับรอยมันแทะครับ มีตัวไม่มีตัวเดียวค่อย ชมตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่งครับ นี่ก็บ่วงของเราครับบ่วงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บ่วงยืดบ่วงยางครับ ไม่เยอะครับประมาณ ห้าสิบกว่าหลังครับ สถานที่ใส่ก็ ปีนี้น่าจะไม่ค่อยมีครับปีที่แล้วมาดูก็ มีอยู่ปีนี้ก็ดูเหมือนว่าหนูจะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่น้ำท่วมครับ น้ำท่วมนา หนูไม่ค่อยอยู่ครับ แต่คงน่าจะได้ตัวอยู่ครับเห็นรอยแทะรอยกัด แต่ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่รู้ครับ ว่ากันใหม่ คอยชมตอนกลางคืนครับว่าจะเป็นยังไงครับจะมานหรือไม่มานครับ ทางของมันครับ ทางหนูครับ มันเอ่อก็ได้เวลาเดินออกล่าแล้วครับ เวลาก็จะ ประมาณ สองทุ่มกว่าครับเนี่ยดูเวลา ดูเวลาหน่อย เวลาเนี่ยครับ เวลา ทุ่มกว่าๆสองทุ่มครับ ว่าจะมีตัวไหมครับ อาจจะมืดหน่อยครับเพราะต้องส่องกล้องกลางคืนครับ มันเป็นกล้องจากโทรศัพท์ครับ ไม่ใช่กล้อง GoPro ที่มันมีไฟส่องสว่างเหมือนเขา อาจจะทุลักทุเลหน่อยครับรอติดตามชมครับ นะครับกำลังมุ่งหน้าไปครับ ไปอย่างที่ไซบวงครับ มุ่งหน้าไปครับ ครับหลังแรกหลังที่สองผ่านไปครับ ยังไม่เจอตัวครับ ครับไปชมไปเรื่อยๆครับว่าจะมีตัวไหมครับ
ยังครับผม ยังครับ นั่นนี่ อ่าโซ่เธอนะเลี่ยม
อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ
จะไหนวะวิ่งให้ ครับ จะลอมเลยครับ
ลงแล้วครับ
ครับ ฮะ
ลงครับ
เออ
เจ้าของลงบวงครับไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนครับ รอชมครับประมาณ ห้าหกลังแล้วแต่ยังไม่โดนครับ แล้วครับตัวหนึ่งครับดูกันครับ
มันมันครับมัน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 
มันมันครับ
มัน
ของน้องชายครับวันนี้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้มันติดไม้ดูดิ
โอ้เลยครับตัวหนึ่ง มันมันครับพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่แล้วครับแต่ก็พอย่างอยู่ครับ ตัวประมาณ
ได้อยู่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 
ขีดกว่าๆครับ มันมันครับ
นี่
นี่ครับ ตัวกำลังสวยครับ เป็นบ่วงยืดครับมันมาครับ เพิ่งโดนตัวหนึ่งครับดูมาตั้งสามสิบกว่าบ่วงแล้วครับเพิ่งโดนตัวหนึ่งครับ โอ้โหแปลว่าหนูปีนี้หายากมากครับ อาจจะหาไม่ค่อยได้แล้วครับน้ำท่วมเยอะครับ
ไม่มีหนูพี่ก็อยู่ได้ครับ
รอชมครับรอชมรอชมต่อไปครับเหลืออีกเยอะครับ ว่าจะได้กี่ตัวจะมานไหมครับวันนี้ แต่ยังไงก็มานไปแล้วครับตัวหนึ่งครับอันนี้ครับ
เราไม่ผิดหวังครับ
นะครับมานแล้วครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราชมต่อครับ ที่สองของวันนี้ครับ
มันหมานครับมันหมาน
มาครับนี่ครับตัวที่สามบิ๊กเอามาดูหน่อยตัวที่สามครับ
อนุปัวแต่หรอถ่ายพ้อง มันหมานครับมันหมาน
ตัวที่สามครับ
มันหมานด้วยครับมันหมานครับมันหมานครับมันหมาน
ตัวที่สามวันนี้ครับ นี่ครับตัวที่สองครับ มันหมานครับ
พอได้ต้มได้ย่างอยู่ครับ
มันหมานครับ ก็พอได้ย่างอยู่ครับ
พอได้ย่างอยู่ครับนี่
หาอยู่หากินครับนี่ครับมันหมานครับ
มันหมานครับมันหมานครับดาวินพ้อง
ละไฮโน
น้องเมื่อไหร่นะเสร็จแล้ว
อืม อาจจะ ครับ ทางนะเนี่ย
ได้ช่วยรายการ ชุดเลยหรอวะ เดี๋ยวลูก
แต้มวันนี้ครับได้สามแต้มครับยกครัวครับ นะครับ ยกครัวครับสามแต้มวันนี้สรุปแต้มครับ เถาวันเข้าก่อนครับก็เลยหนูมันไม่เข้าครับเถาวันเข้า นี่ครับบวงของเรา สายแล้วครับหกโมงกว่าแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ครับชมบรรยากาศเช้าๆยามเย็นครับ ครับสวัสดีครับผม